เอาละค่ะมาต่อกันที่ลัคนาราศีพิจิกค่ะ
ครับ ลัคนาราศีพิจิกเป็นหนึ่งลัคนาราศีนะครับที่ครึ่งปีหลัง
ค่ะ
นะต้องบอกว่าดาวมฤตยูย้ายมาเล็งลัคนา นะเล็งลัคนา
ค่ะ
จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีชะตาชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
อืม
ส่วนในเรื่องของความรักผมอธิบายให้ฟังแบบนี้แยกแยกย่อยให้ฟัง
ค่ะ
สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับให้มองกันนะครับในแง่ของความเจริญรุ่งเรือง
อืม
ในแง่ของการที่จะทำอะไรบางอย่างร่วมกัน
ค่ะ
ไปในทิศทางที่ดีอย่าไปมองในเรื่องจุกจิกเรื่องหึงหวงบ้าบ้าบอบอ
ค่ะ
ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความหงุดหงิดใจ
อืม
นะครับให้พยายามมองกันไปที่อนาคตมองกันไปที่สิ่งที่จะทำร่วมกัน
ค่ะ
อันนั้นถือว่าดีมากอีกในกรณีหนึ่งคือชาวลัคนาราศีพิจิกคู่ของคุณอาจจะเดินทางบ่อยเพราะงาน
หมายถึงคู่ไม่ใช่ตัวคนลัคนาใช่ไหม
อ่าเป็นได้ทั้งสองอย่าง
อ่า
ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องเดินทางบ่อยเพราะงานก็ตรงกับตรงกับในความหมายของดาวอยู่แล้วที่มันเล็งลัคนาอยู่
ค่ะ
นะนะครับ
พิจิกนี้ได้สักประมาณแปดเลยไหมคะอาจารย์
ได้ได้แปดก็ได้
เพราะว่าทุกอย่างค่อนข้างที่จะไปในทางที่ดีถึงดีมากๆเลย
อืม อืม
ไม่ว่าการเงินการงาน แล้วก็ความรักค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวชาวพิจิกนะคะ
อืม ใช่แต่พิจิกระวังสุขภาพนิดนึง
อืม
นะครับไอ้พวกหน้ามืดเวียนหัวอะไรต่างๆก็ระมัดระวังนิดนึงนะช่วงครึ่งปีหลังนะ
อืมก็
นะครับนะครับ
ครึ่งปีหลังดูแลตัวเองนิดนึงนะคะชาวพิจิกนะคะ
นะครับ อ่า